สวัสดีครับตอนนี้มาเยี่ยมผู้ใหญ่นองนะครับผู้ใหญ่เข้าเข้ม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหมูอาก็
เฟียม
มัว
กินครับ
มัวก็เก็บกวดเสียน
เข้าเข้มนะลูกศิษย์รุ่นแรกของฟาร์มสีพองนะครับ วันนี้มี สันซอซ้อ ซากเกี่ยวข้องมาเยี่ยมด้วยนะครับ
อันนี้ตัวนี้เป็น
สวัสดีครับผมแวะประจำครับแค่นี้แต่ละคนแวะมาแลวัวชน มารีแปะแวะมาแลแปะชน
อันนี้อันถือมันถือได้ปันมันพาราฮาดิเดตแต่ว่าถ้าว่าภาษาไทยก็เรียกว่าบ่อแดง
คนละตัว นี่อยู่ในบ้านผมกินน้ำมันถ้าอยู่ในบ้านนะ
บ่อแดง
แต่เวลามันโดน
ครับยุรากี้
เวลามันโดนไม่ได้
อ่า
ตัวตัวอะไรนะสี่หมื่น
ไม่ได้
ครับ
สี่หมื่นครับ
เริ่มแรกเลยนะครับก็ไปอบรมกับ ท่านชวนนะครับโครงการ ธนาคารเป๊ะได้ยืมจากธนาคารมาสิบเมมัดเลี้ยง
สิแม่ครับ
ก็ตามสัญญาว่ายืมมาสิบคืนลูกที่ว่า
อ่าสิบห้าเลย
ตอนนี
หรือตอนนี้จุดห้า
้ อ่าตอนนี้ก็สัญญารอบปีเดียวครับผมคืนไปสิบเอ็ดแล้ว
อ่า
เหลืออีกสี่ อ่าตามสัญญา
เลี้ยงอะไรได้ผลดีไหมครับ
ได้ผลดีครับ
อืม
ค่ายไล่ไล่ครับเรื่องนี้ข้าวปีดีซี่อ่ะเพราะมันที่เหลืออยู่มีประมาณห้าสิบครับ
อืมที่เป็น ห้าสิบ
ครับเพราะว่า
ซึ่งถ้าเราประเมินรายได้เดือนอะไรได้
ถ้าว่าเปรียบแม่พันธุ์ตัวต่อตัวปีนึงประมาณสองสองรอบให้ลงนะครับ
อ่า ต้องรอ
ช่องครบ
อ่ามันมีต่างค่ายเป็นไส้พันธุ์มีต่างค่ายจังกิโลค่ายไปจำเนะเหนือกินแล้วก็ค่ายไปตำปอแม่พันธุ์มานะครับ
อืม อ่า ครับครับ
ซึ่งราคามันจะคนละเรียกกันตอนนี้ก็ถ้าว่าค่ายข้าวลงเสือก็โลร้อยห้าสิบ
อืม อืม
นะแต่คุณ
พออยู่ได้ต้องโอเคซึ่ง
อยู่ได้ครับแต่ถ้าว่าค่ายเป็นไส้พันธุ์ก็มันมีตั้งแต่หมื่น
อืม
เจ็ดแปดพันหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นสิบ ตลาดนี้เครือข่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าเรา
โพสต์ลง
อ่าพวกลงกลุ่ม
โพสต์ลงแชร์ลงกลุ่มลงไลน์
อ่าเขาจะเห็นกันหมด
ใช่
อ่าเขาจะติดต่อมาเอาเองซึ่งถ้าเขาไม่มาก็มันจะมีรถกับวิ่งครับพี่
ใช่
คือรถลงมาเทปเราก็คุณรถก็ไปทำใบเดินทางที่ปศุสัตว์อำเภอก็พาขึ้นเลยผมเลี้ยงปีนี้กันมีคนมาจะบอกว่า ถ้าคนพุทธเลี้ยงกันคนอิสลามซื้อแบบกดราคาบางคนไม่ก็ไม่ซื้อ
อ่า ไม่เกี่ยวเลย
ผมว่าเนี่ยเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลยที่
อ่า
ตอนลงท้ายรูปเรียผมก็เพื่อนผมอิสลามล้วนๆเลย ที่เรารู้จักกับผมนะ อ่าเนี่ยครับยาเป็นกุล่าเองมั้งรถมั้งกวางเองแล้วก็หัว แล้วก็หนีเปียเอามาซับเอง ปลูกเอง
นายชวนเคยบอกผมว่าเลี้ยงกี่ตัวได้เดือนละสองหมื่นบาทเฉลี่ย
สี่สิบตัว
สี่สิบครับ
สี่สิบแม่โอ้ปันต้องตัว
เนี่ยที่ผมพยายามทำอยู่ว่าเฉลี่ยแล้วมันเป็นเดือนห้าสิบ อันนี้ก็เป็นโครงการ ส่งเสริมการเลี้ยงแพะในสวนปาล์มสวนยางของคุณชวนภูกาลวนนะครับฟาร์มซี่พองใครไปอบรมนี่ทำบุญใหญ่นี่รุนแรงเลย
ครับ ครับรุนแรงมากเลยแปะ
ไปอบรมแล้วก็มาเลี้ยงจริงแพะเนี่ย
ตัว
สิบตัวก่อนต้องคืนไปหนึ่งจุดห้า
สิบตัวก่อน ใช่ครับ
ตอนนี้เลี้ยงมาแล้วกี่
ครับ อี ดี ที่ครับปีนี้ครับ
คาปีซี่คืนไปแล้วสิบเอ็ด
ขึ้นไปแล้วสิบเอ็ด
อ่า
เหลืออีกสี่
เหลือสี่ตัว
ครับ
พอพอใจไหมครับว่าการเลี้ยงแพะในสวนปาล์ม
พอใจครับ
อ่า ทำบุญใหญ่มีมีมีปาล์มยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่รายลกไม่ได้
ยี่สิบสี่หลายยี่สิบสี่หลาย แล้วก็ที่ทำผู้ใหญ่เลี้ยงนี้ต้องโขนส่วนปาล์มออกไปไหมครับ
ไม่นะครับ
มีไม่มีเลยใช่ไหมอ่าไม่มีเลยเนี่ยครับปาล์มยังอยู่ครบ
ไม่มีเนี่ยครับยก โรงปั๊มมัน อย่างอยู่ครบครับ
แล้วปูก็ไม่ได้รับผลกระทบได้เลย
ไม่เลยครับซึ่งอยู่ตอนแก่ๆก็นี่ดอกดีครับ
เออ เออ
ได้กิน
เนี่ยครับในในของด้านล่างนี้ทำผู้ใหญ่ว่าเดียวเขาจะมาซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวมาจากกรุงเทพ
ห้าตัวตัวละหมื่นหกเนี่ยข้างในนี้
มาจัดการกันตัวเนี้ย
ตั้งแต่เลี้ยงนี่ประสบปัญหาโรคไหมเคยไหม
เคยครับเคย
พอประสบปัญหาโรคมีจากฟาร์มเข้ามาช่วยเพื่อมั้ง
ก็เมื่อก่อนก็มีเบอร์โทรของ คณะทีม
อ่าอ่า
เอ่อที่พ้องครับมันจะมีช่วงนั้นที่ผมเลี้ยงจะมีหม้อนึ่งหม้อน้ำ
ปศุสัตว์อืมอืม
พวกนี้ครับ คอยให้คำปรึกษา
มาช่วยให้ความรู้
พอว่าเจอเว็บปุ๊บอาการก็ถูกบอกเขาก็แนะมาว่าตรงไอ้ตัวนั้นกี่ที่ที่ยาตัวนี้ได้ไหมเนี่ยครับ
ที่ทำอ่า อ่าอ่าอ่า
จนตอนนี้ก็จับแล้ว
เดี๋ยวนี้สะดวกออนไลน์ครับออนไลน์
มันไม่มีอะไรครับมันมัน
ออนไลน์
โรคที่น่ากลัวที่ว่าของแผลนี่ก็คือ หลักๆก็ ท้องอืด
อืม
ท้องอืดนี่จะตายเร็วเลย
อืม
ถ้าท้องอืด มันพุงพองครับโอ้
อืม
มันนอนมันจะนอนมันจะไม่อยากลุกกัน
อืม
คือมัน ขี้ไม่ออกครับคือมันไม่ย่อยอะ
อืม
ทีนี้ถ้าว่าเราไม่ได้เลยไม่เกินแปดชั่วโมงตาย
อืม
อ่าแล้วก็
อืม
ที่น่ากลัวที่ต้องคือปอดบวม
อืม
ทางเดินหน้าใจอักเสบ
ครับครับ
อ่าปอดบวมนี่มันถ้าเราไม่ได้ดูนี่ สักสามที่วันนี่ทำเป็นเลวมัน มันจะรักษายากสักนิดแต่ถ้าว่าเราเห็นเหล็กเนินๆวันเล็กวันเล็กนี่คือหายาก็มันจะให้
ครับ
ปอดบวมนี่มันจะซึม
อืม อืม
ซึมไม่กินไรซึ่งน้ำมันจะออกข้างๆปลาไอ้มันนะครับ
อืมอืมแต่คนเลี้ยงก็ต้องมีความรู้พอสมควรแต่ว่าตอนที่ไป
หายใจแรง พอสมควรครับ
อบรมนี่เขาก็จะบอกว่าไอ้นี่พะนีพะนีพะนีอ๋อ
บอกหมดเลย อ่าอ่าอ่าให้คู่มือมาเรียบร้อยครับ
ครับครับ
ให้หนังสือมาเรียบร้อย
ครับ
รับปริญญาเรียบร้อยครับกับท่านชวน
<laughs>
<laughs> ขอบคุณคุณท่านชวนมามานะครับที่ว่าสนับสนุนสนับสนุนนะครับไอ้เกษตรกร ผู้เลี้ยงแพะกลุ่มบ้านขวดเทียนนะครับที่ได้ให้ยืมกรุณาให้ยืมแพะจากธนาคารมานะครับมาเริ่มตั้งต้น
อืม อืม ครับครับ ครับ
ก่อพุ่งกันนะครับตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จทุกราย
ครับ ครับ